ถ้ามีไข่เค็มไม่น่าจะโอเคมากอะ ลืมบอกพ่อค้าว่าเอาไข่เค็มด้วย ที่จริงมีตำแตงด้วยนะคะ แต่เป็นของตากล้อง
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าอยากให้เป็นเมนูอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย